อยากเที่ยวครบจบในวันเดียวไหมครับ ภูเขาก็มี ทะเลก็ได้ ต้องจันทบุรีเลย
แค่ประโยคเดียวก็คือ ใช่เลย นี่แหละเสน่ห์เมืองจันทร์ที่ทำให้ใครๆ ก็หลงรัก เริ่มต้นวันกันแต่เช้าตรู่ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์บนยอดเขา รับพลังจากแสงแรกของวันกัน
จัดไปเลย 3 ที่รวด เขาคิชฌกูฏ อุทยานเขาสอยดาว แล้วก็น้ำตกพลิ้ว
ที่เขาคิชฌกูฏนี่ สายบุญก็ได้ สายลุยก็โดนใจ ได้ทั้งความสงบและความท้าทาย ส่วนใครอยากสดชื่น ต้องไปโดดน้ำที่เขาสอยดาวกับน้ำตกพลิ้ว บอกเลยว่าเด็ดมาก แถมไม่ไกลจากเมืองด้วย สายๆ หน่อย ท้องเริ่มร้อง ได้เวลาเข้าเมืองไปหาของอร่อย พร้อมสำรวจวัฒนธรรมเมืองจันทร์กันแล้ว
บ่ายนี้ต้องเก็บให้ครบ ชุมชนริมน้ำจันทบูร อาสนวิหาร และก็ตลาดพลอย นี่คืออาสนวิหารพระนางมารีอปฏิสนธินิรมล โอ้โห สวยอลังการมากจริงๆ เป็นศูนย์รวมจิตใจของที่นี่เลย
เดินเล่นที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรเนี่ยเหมือนได้ย้อนยุคเลย ตึกเก่าๆ คือยังสวยเป๊ะมาก
ตลาดพลอยนี่คือ ศูนย์กลางค้าพลอยระดับโลกเลยนะ เดินดูเพลินๆ แต่ระวังเงินในกระเป๋าให้ดี
เอาล่ะ พอแดดร่มลมตก ก็ได้เวลาไปต่อกันที่ทะเลจันทร์แล้ว
เย็นนี้เราจะไปชิลกันที่ 3 จุด อ่าวคุ้งวิมาน หาดเจ้าหลาว และจุดชมวิวเนินนางพญา
อ่าวคุ้งวิมานกับหาดเจ้าหลาวเนี่ยบรรยากาศดี สงบมาก เหมาะมานั่งพักใจสุดๆ แต่นี่แค่น้ำจิ้มนะ
เขาว่ากันว่ามีวิวหลักล้านรออยู่ จะจริงไหมนะ
และนี่ไง จุดชมวิวเนินนางพญา สวยจนลืมหายใจไปเลย เป็นการปิดท้ายวันที่เพอร์เฟกต์สุดๆ
ภูเขาก็ไปแล้ว ทะเลก็เห็นแล้ว แต่ยังไม่จบ จันทร์ยังมีของดีอีกอย่างที่ห้ามพลาดเด็ดขาด
จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ก็คือสวนผลไม้นั่นเอง มาถึงถิ่นแล้วจะพลาดได้ไง
ก็อย่างที่เขาว่ากัน มาจันทบุรี คือครบจบในที่เดียวไม่ต้องเลือกเลย
แล้วเสน่ห์มุมไหนของจันทร์ที่โดนใจที่สุดล่ะ ภูเขา เมือง ทะเล หรือผลไม้ ทริปหน้าต้องมาซ้ำแน่ๆ